เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสอนลง mod ภาพสวยกันแล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า mod ภาพสวยวันนี้เนี่ยคือดองมาเป็นเดือนนะครับผมดองมาจนแบบแม่งเค็มแล้วอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์ด้วยนะครับที่ส่ง mod ภาพสวยตัวนี้ Realism Beyond 2.0 เนี่ยมาให้ผมตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงเดือนตุลาหรือธันวาผมก็ ไม่ชัดแล้วนะครับผมแต่ที่รู้ๆคือแบบดองมานานมากนะครับกว่าจะได้มาลงเอาละทุกคนวันนี้นะครับก็เป็น mod ภาพสวยตัวที่มีชื่อว่า Realism Beyond 2.0 นะครับผมเดี๋ยวขอบอกอารมณ์ของ mod ภาพสวยตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม mod ภาพสวยตัวนี้นะครับอารมณ์มันจะออกแนวแบบสมจริงนะครับไม่ฉูดฉาดจะออกเป็นแนวแบบสีธรรมชาตินะครับผมสีมันจะไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่ซีดเกินไปนะครับผมให้อารมณ์ประมาณว่าเหมือนเกมที่เราเล่นเนี่ยภาพมันออกมาจากภาพถ่ายจริงๆเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับทุกคนเอาละครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าภาพมันเป็นยังไงโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัว Realism Beyond ของผมเนี่ยใช้คู่กับ mod RTGI ด้วยนะครับ RTGI ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนลองสังเกตที่รถข้างๆดูก็ได้นะครับมันจะเพิ่มตัวเงาก็อารมณ์ประมาณ Ray Tracing เลยนะครับผมส่วนของใครที่ไม่มี RTGI นะครับผมก็จะได้ภาพมาเป็นประมาณนี้นะครับก็คือไม่ห่างกันมากนะครับที่ผมใส่ RTGI เข้าไปเพิ่มเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ตัวเงาเนี่ยมันดูสวยขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองกันดีกว่านะครับว่า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าทุกคนดูตอนนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับผมโอ้โห นี่ฮะทุกคนดูท้องฟ้านะครับเมฆเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมแล้วก็ mod ตัวนี้นะครับมี reflection กับแสงเนี่ยที่ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับเมฆที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีความสว่างกว่าเมฆก้อนอื่นๆนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปทดสอบพวกเรื่องสภาพอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในเมืองก่อนนะครับผมเพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยน texture ถนนด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าถนนของ mod ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันสวยกว่าถนนของ LA Revo 2.0 อีกนะครับผม แล้วนี่นะครับเสาไฟข้างๆเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มมาจากเจ้า mod ตัวนี้ด้วยนะครับผมใครที่เพิ่งมาใช้เจ้า mod ตอนนี้เนี่ยในปี 2022 เนี่ยก็น่าจะได้พวก texture ถนนเนี่ยไปเยอะกว่าตัวเกมที่ผมกำลังให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมนี่นะครับหลอดไฟทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟแบบโมเดลใหม่นะครับที่มาจากเจ้า mod ตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับผมให้ดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสว่างแค่ไหนนะครับผมนี่นะครับทุกคนตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะไม่ได้มืดแบบ NVE หรือ QV นะครับทุกคนตอนกลางคืนของเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสว่างเลยนะครับผมและนี่นะครับก็จะมีแสงจากพระจันทร์นะครับผมไปกระทบกับพวกก้อนเมฆด้วยนะครับถือว่าออกมาดูดีเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้คือแบบอัปเดตของปีที่แล้วนะครับทุกคนถ้าอัปเดตของปีนี้นะครับใครที่เพิ่งมาใช้ mod ภาพสวยตัวนี้ในปีนี้เนี่ยพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทุกคนจะได้เนี่ยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างให้อันนี้ก็จะมาจาก Patreon ของผู้พัฒนาเจ้า mod ตัวนี้เลยนะครับผมสวยมากๆนะครับเอฟเฟกต์ฝนตกเอฟเฟกต์ลมโอ้โห เป็น mod ภาพสวยอีกตัวที่ผมเชียร์ให้ใครหลายคนเนี่ยที่อยากจะลอง mod ภาพสวยตัวใหม่ๆเนี่ยมาลองใช้ดูกันได้นะครับบอกเลยว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัว Realism Beyond 2.0 ตัวนี้นะครับผมนี่ Reflection ทุกคนลองดูบนหลังคารถนะครับผมเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะสุดเลยนะครับ Reflection ของเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นตอนกลางวันนะครับนี่นะครับทุกคนตัว texture ถนนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเพิ่มเข้ามากับ mod ตัวนี้นะครับส่วนตัวผมชอบกับตัว LA Revo 2.0 นะรู้สึกว่ามันดูดีกว่าเยอะเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น texture ถนนหลักๆที่เขามีเพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนพวกเรื่อง texture ของพวกใบหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับสภาพอากาศนะครับผมตอนนี้จะเป็นสภาพอากาศแบบ Extra Sunny นะครับ Extra Sunny ก็จะประมาณนี้เลยแดดมันก็จะจ้าแบบนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นแบบปลอดโปร่งนะครับผมแล้วก็ Cloudy Cloudy ก็จะเป็นแบบเมฆมากนะครับใครที่ลองใช้ Cloudy เนี่ยจริงๆมันจะมีเมฆมาให้ด้วยนะครับแต่ที่ตอนนี้ของผมมันไม่มีเมฆขึ้นเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมบังคับให้มันไม่มีเมฆนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นแบบ smog นะครับผม smog แล้วก็ foggy foggy นี่คือหมอกหนานะครับหมอกหนาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ต่างกับตัวเกมธรรมดามากเท่าไหร่นะครับผมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ตามสไตล์คอนเซปต์ของเจ้า mod ตัวนี้นะคือมันออกแนวสมจริงไม่ได้เน้นฉูดฉาดนะครับผมอารมณ์มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนต่อมาเดี๋ยวเรามาลอง Overcast นะครับอุ๊ย อะไรวะเนี่ยเอ้ากูระเบื่อพวกขับแบบนักเลงมึงชูนิ้วได้มึงชู โอเคก็นี่นะครับทุกคนสภาพอากาศแบบ Overcast ถือว่าดูดีเลยนะครับต่อมาเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพอากาศแบบฝนตกกันบ้างนะครับนี่นะฮะฝนตกเดี๋ยวก็จะมีแบบท้องฟ้าครึมๆแล้วก็จะมีเมฆเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มาที่ Stormy นะครับผม Stormy เนี่ยคือแบบมืดมากนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนในส่วนของสภาพอากาศหลักๆเดี๋ยวผมจะปรับกลับมาที่ Extra Sunny นะครับแล้วทุกคนก็ลองดูพวกเงาสะท้อนบนพื้นนะครับผมคือเงาสะท้อนบนพื้นเนี่ยมันจะสะท้อนทั้งตัวรถลงไปเลยนะครับซึ่ง mod ภาพสวยบางตัวเนี่ยมันจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดปิดเงาสะท้อนให้ทุกคนเทียบกันดูแล้วกันนะครับผม ตอนนี้คือปิดนะครับก็นี่นะครับทุกคนตอนที่ผมปิดเอฟเฟกต์ไปเนี่ยมันก็จะไม่มีเงาสะท้อนของตัวรถลงบนพื้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดเปิดดูใหม่นะ นี่นะครับผมโอ้โหถือว่าดูดีมากเลยครับเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ mod ภาพสวยตัวนี้เป็นไงกันบ้างครับทุกคนผมว่า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยน่าติดตามมากๆนะครับน่าติดตามแบบว่าน่ารอดูอัปเดตใหม่ๆนะครับว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้นะครับรายละเอียดที่เขาจะเพิ่มมาในแต่ละอัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ถือว่าน่าดูนะครับผมเอาละครับใครที่อยากจะลงเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้กันแล้วนะครับผมก็รบกวนทุกคนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกในช่องผมนะครับไปลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับผมคือเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยต้องการ mod พื้นฐานในการเล่นด้วยนะครับใครที่ลงไม่เป็นเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์วิธีการลง mod พื้นฐานไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับก็อย่าลืมไปดูวิธีการลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับทุกคนโอเคส่วนใครที่มีตัว mod พื้นฐานแล้วแล้วก็อยากจะลงเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปดูวิธีการลงเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้กันได้เลยครับผม เอาละครับทุกคนทีนี้ในส่วนของขั้นตอนการลงนะครับผมให้แน่ใจก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ยมี mod พื้นฐานแล้วเพราะถ้ายังไม่มี mod พื้นฐานเนี่ยเข้าเกมไม่ติดเกมจะพังแน่นอนนะครับก็ไปลง mod พื้นฐานมาก่อนขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันสำคัญจริงๆทีนี้ขั้นตอนการลงเจ้าตัว Realism Beyond 2.0 ตัวนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปตรงลิงก์ด้านใต้ description นะครับผมจะทิ้งไว้ทั้งหมด3ตัวนะครับผมตัวแรกก็จะเป็น Realism Beyond หรือหน้า Patreon ของผู้พัฒนา Realism Beyond นะครับผมก็จะเป็นของคุณที่มีชื่อว่า Oreo Shaman นะครับผมเป็นคนพัฒนาเจ้า mod ตัวนี้นะครับโอเควิธีการสมัครเจ้า mod Realism Beyond ตัวนี้นะครับให้ทุกคนมาสมัครตัว15ดอลลาร์นะครับประมาณ500กว่าบาทนะครับผมเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น15ดอลลาร์เป๊ะๆเลยนะครับไม่มีการชาร์จค่าอื่นเพิ่มเติมนะครับให้ทุกคนมากดจอยตรงนี้เลยนะครับส่วนจอยไปแล้วเนี่ยต้องทำไงต่อวิธีการสมัครสมาชิกเพื่อซื้อ mod ตัวนี้ต้องทำยังไงนะครับผมเคยสอนทุกคนเนี่ยสมัครสมาชิก Patreon เพื่อซื้อ mod แล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์วิธีการซื้อ mod ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมก็ใครที่ยังไม่รู้วิธีการซื้อ mod แล้วก็ยังไม่รู้วิธีการยกเลิกสมาชิกรายเดือนเนี่ยก็ไปดูคลิปนั้นได้นะครับรับรองว่าเงินไม่หายแบบฟรีๆแน่นอนนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นตัว Realism Beyond ตัวแรกนะครับส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว Reshade ที่เราต้องใช้นะครับผมหลังจากที่ทุกคนมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนมากดปุ่มดาวน์โหลดสีม่วงตรงนี้นะครับผมแล้วก็มากดดาวน์โหลด Reshade 5.0.2 ตรงนี้นะครับผมกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับแล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราแล้วนะครับ ไปกันที่ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว ENB Series นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับปุ่มดาวน์โหลดมันค่อนข้างจะเล็กมากนะครับก็สังเกตดูดีๆนะครับมันจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างแบบนี้เลยให้ทุกคนกดดาวน์โหลดมานะครับนี่มันก็จะดาวน์โหลดให้เราแล้วนะครับผม3ตัวของผมเนี่ยที่มี2ตัวเพราะว่าตัว Realism Beyond เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับจากคุณนอยเลเซอร์ที่เขาส่งมาให้โอเคหลังจากที่ทุกคนโหลดเสร็จแล้วนะครับมาที่ไฟล์ที่ตัวเองเก็บไว้เราก็จะมีทั้งหมด3ไฟล์ประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลงอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับผมตัว mod ภาพสวย Realism Beyond 2.0 นะครับให้ทุกคนกดคลิกขวาแล้วก็ทำการแตกไฟล์ออกมาเลยนะครับผมของผมเนี่ยจะเป็นตัวอัปเดตตอนเดือนตุลาเมื่อปี 2021 นะครับผมส่วนของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นของปี 2022 ของเดือนอะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อ mod ตัวนี้มาเดือนไหนนะครับเราก็จะกดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผมแล้วก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์มันนะครับนี่เราก็จะเข้ามาสู่หน้าโฟลเดอร์ของตัว mod ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมให้เรากดเข้าไปในโฟลเดอร์ GTA 5 Realism Beyond 2.0 นะครับกดเข้าไปเลยนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าโฟลเดอร์ต่างๆที่เราต้องเข้าไปติดตั้งนะครับมาที่โฟลเดอร์ตัวแรกก่อนนะครับทุกคน installing ตัวนี้กดเข้าไปเลยทีนี้เราก็จะได้ตัวไฟล์นี้มานะครับที่มีนามสกุล OIV ตัวนี้แปลว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องเอาไปติดตั้งใน OpenIV นะครับผมวิธีการสังเกตนามสกุลไฟล์นะครับให้ทุกคนมาสังเกตตรงที่ type ตรงนี้นะครับตรงที่ type ตรงนี้เนี่ยจะเป็นนามสกุลไฟล์ซึ่งไฟล์ตัวนี้เนี่ยมีนามสกุล OIV นะครับผมเราก็ต้องทำการเปิดตัว OpenIV ขึ้นมานะครับหลังจากเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วนะครับผมให้ทุกคนมากด Edit Mode ทางด้านขวาบนตรงนี้นะครับผมจากนั้นกดตรงนี้นะครับทุกคนทีนี้นะครับให้ทุกคนทำการลากตัวไฟล์ที่มีนามสกุล OIV ตัวนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ใน OpenIV เลยนะครับผม หลังจากลากมาแล้วนะครับ มันก็จะเปิดตัว Package Installer ให้เราแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนทำการกด install ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีดำตรงนี้ แล้วก็มากดที่ mod folder ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด confirm installation ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ก็รอมัน install รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผม พอมันขึ้น installation succeed แบบนี้เนี่ย ก็ให้ทำการกด close ทางด้านขวาล่างไปเลยนะครับ ต่อไปก็กดกลับมาที่หน้าโฟลเดอร์ถัดมานะครับผม เข้ามาที่โฟลเดอร์ optional ตรงนี้นะครับผม ให้เรามาที่ enb setting ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากเข้ามาที่ enb setting ตรงนี้แล้วเนี่ย ให้เราทำการเปิดตัวไฟล์ enb ที่เราโหลดมานะครับผมขึ้นมาเลย ผมก็ทำการเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับผมเข้ามาที่ไฟล์ enb series ที่เราโหลดมานะครับผมทำการกดคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์เลยนะครับผมหลังจากแตกไฟล์มาแล้วนะครับให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ Warper version ตรงนี้นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นตัวที่เราต้องลงนะครับผมให้เราลากคลุมทุกตัวเลยนะครับยกเว้นตัว license แล้วก็ readme เนี่ยเหลือไว้เฉพาะแค่ 2 ตัวนี้นะครับที่เราไม่ต้องลากลงไป ให้เราทำการเอาไฟล์ทั้งหมดในนี้เนี่ยลากเข้าไปไว้ในตัวเกม GTA 5 เลยนะครับผมซึ่งทุกคนก็ต้องเปิดโฟลเดอร์เกม GTA 5 ของทุกคนขึ้นมานะครับทุกคนโหลด GTA 5 ไว้ที่ไหนเนี่ยก็เข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ
5 minutes later.
นี่ก็จะเป็นโฟลเดอร์เกม GTA 5 ของผมนะครับทุกคนก็อาจจะต้องเปิดหลายโฟลเดอร์หน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องลงหลายตัว หลังจากเปิดโฟลเดอร์เกม GTA 5 ขึ้นมาแล้วนะครับให้ทุกคนทำการลากตัว ENB Series ที่เราโหลดมานะครับเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์เกม GTA 5 เลยนะครับผมลากทุกตัวยกเว้นตัว License แล้วก็ Readme นะครับผมลากแล้วก็เอาไปวางเลยนะครับรอมันวางสักครู่หนึ่งเท่านี้นะครับทุกคนแล้วก็ออกจากตัวโฟลเดอร์ ENB Series ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พับหน้าจอเราไว้ก่อนนะครับไม่ต้องปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาเข้าตัว Reshade Setup ตัวนี้ด้วยนะครับเราก็พับหน้าจอลงไปก่อนนะครับผมทีนี้กลับมาที่ไฟล์ของตัว Realism Beyond นะครับผมให้เราทำการลากตัวไฟล์ 2 ตัวนี้นะครับ enb local แล้วก็ enb series นะครับผมลากคลุมแล้วก็เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ GTA 5 เลยนะครับผมแล้วก็กด replace ตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นติ๊กถูกสีเขียว ให้ทุกคนกดติ๊กถูกไปเลยนะครับผมมันก็จะไปทับกับตัว enb series ที่เราลงมาก่อนหน้านี้นะครับทุกคนโอเค นี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการลงโฟลเดอร์ enb setting นะครับทุกคนต่อมาเหลือโฟลเดอร์หนึ่งนะครับโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า reshade preset ตรงนี้นะครับ RTGI ให้ทุกคนกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นตัว reshade ที่เราต้องลง พอเราเข้ามาที่ตัวนี้แล้วนะครับผมให้เราลากตัวที่มีชื่อว่า rb reshade v1_1 ตัวนี้นะครับเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ของเกม GTA 5 เลยนะครับทุกคนลากแล้วก็เอาไปวางเลยนะครับผมหลังจากที่เราลากแล้วก็เอาไปวางแล้วนะครับผมต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยถึงจะมีชื่อว่า RTGI Reshade นะครับถ้าทุกคนไม่มี RTGI เนี่ยมันก็จะไม่มีตัว Ray Tracing เข้ามาให้ใน Reshade ตัวนี้นะครับทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าซื้อมาตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะแถมตัว RTGI มาให้ด้วยนะครับผมหลังจากเราลากตัว Reshade RB ตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเปิดโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ตัว Reshade Setup เอาไว้นะครับผมผมก็จะเปิดมาเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคน Reshade Setup 0.2 นะครับผมกดดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมานะครับแล้วก็มาเลือกที่ตัวเกม GTA 5 ของทุกคนนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย GTA 5.exe ซึ่งใครไม่มีตัวนี้นะครับผมให้ทุกคนมากด browse ตรงด้านล่างขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็หาโฟลเดอร์เกม GTA 5 ที่ตัวเองเก็บไว้นะครับของผมก็จะอยู่ใน Drive D แล้วก็ Steam Library Steam App Common แล้วก็ Grand Theft Auto V ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ให้เรามาเลือกที่ GTA 5 ตรงนี้นะครับทุกคนพวก GTA 5 Language Select แล้วก็ GTA 5 Launcher กับ Play GTA V เนี่ยพวกนี้เนี่ยอย่าไปเลือกเลยครับให้เรามาเลือกที่ GTA 5 ตรงนี้นะครับผมจากนั้นกด Open ทางด้านขวาล่างนะครับแล้วเราก็กด Next ไปเลยพอกด next ไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยให้เราเลือก Microsoft DirectX 10 11 12 นะครับผมอย่าไปเลือกตัว DirectX 9 นะครับทุกคนส่วน OpenGL แล้วก็ Vulkan เนี่ยไม่ต้องไปเลือกนะครับให้เราเลือกแค่ DirectX 10 11 12 ก็พอนะครับกด next ไปเลยครับทุกคนพอเรากด next ไปแล้วนะครับให้เรากด next ไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้นะครับพอมาหน้านี้เนี่ยเราก็จะกด next ไปเลยหลังจากกด next ไปแล้วนะครับเราก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งจากนั้นมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับมันจะถามว่าพวกไฟล์พวกนี้เนี่ยเราจะลงตัวไหนบ้างแล้วก็ไม่ต้องไปกดติ๊กออกเลยครับทุกคนให้เราเลือกไว้ตามนี้หมดเลยแล้วเราก็กด next ไปเลยนะครับทุกคนทีนี้นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการลงตัว Reshade แล้วก็ตัวโปรแกรม Reshade แล้วนะครับผมแล้วก็เข้าเกมไปดูกันนะครับว่าเกมสามารถเข้าได้หรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูด้วยนะครับว่าตอนเข้าเกมเนี่ยเราต้องปรับ setting ยังไง เอาละครับทุกคนหลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับผมโลโก้ทางด้านซ้ายล่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าเข้าเกมครั้งแรกเนี่ยต้อง setting อะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยให้ทุกคนกดปุ่ม Home บนคีย์บอร์ดนะครับมันจะอยู่แถวๆของปุ่ม Delete นะครับปุ่ม Home เนี่ยก็จะอยู่ใกล้กันเลยนะครับผมให้ทุกคนกดขึ้นมานะครับหลังจากกดขึ้นมานะครับของทุกคนเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นหน้านี้ให้ตอนแรกนะครับมันจะมีทุกคนกด skip tutorial ก่อนนะครับในตอนแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนกด skip ไปเลยนะครับผมและทีนี้นะครับผมให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะครับผมของทุกคนเนี่ยมันจะขึ้นว่า reshade.ini นะครับให้ทุกคนกดเลือกมันลงมานะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนหา reshade ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับผมที่เราก็วางไปมันก็จะมีชื่อว่า rb reshade v1 _1 แบบนี้นะครับผมให้ทุกคนกดเลือกตัวนี้นะครับผมแล้วก็กด select ไปหนึ่งที่นะครับผมของใครที่ไม่มี RTGI เนี่ยมันจะมีแค่เอฟเฟกตัวที่มีชื่อว่า Vignette ตัวนี้ให้ตัวเดียวนะครับผมผมแนะนำว่าคนที่ไม่มี RTGI นะครับให้เราเพิ่มเอฟเฟกตัวที่มีชื่อว่า AMD ตัวนี้ไปด้วยนะครับผมอ่ะกดติ๊กเพิ่มไปเลยนะครับเพื่อทำให้ภาพเนี่ยมันคมชัดขึ้นอ่ะประมาณนี้นะครับของใครที่ไม่มี RTGI เนี่ยสามารถกด ESC แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับผมแต่ของใครที่มี RTGI นะครับผมแนะนำว่าให้เพิ่มเอฟเฟกที่มีชื่อว่า MXAO เข้าไปด้วยนะครับ MXAO ตัวนี้นะครับทุกคนอ่ะให้เรากดติ๊กไปเลยนะครับผมทีนี้ก็ให้เราเพิ่มตัว RTGI เข้าไปนะครับ RTG แล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของคนที่มี RTGI นะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนของใครที่ไม่มี RTGI เนี่ยเราใช้แค่ Effect 2 Effect ด้านบนนี้ก็พอนะครับส่วนของใครที่มี RTGI เนี่ยให้ทุกคนเพิ่ม2 Effect นี้เข้าไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมของผมที่ใช้คู่กับ RTGI เนี่ยภาพก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอาเลยครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องปรับนะครับให้ทุกคนกด ESC นะครับผมจากนั้นมาที่ Setting ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนมาที่ Display ตรงนี้นะครับ ปรับระดับ brightness หรือความสว่างนะครับให้เท่ากับของผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นระดับความสว่างที่เขาแนะนำว่าให้ใช้คู่กับ mod ภาพสวยตัวนี้นะครับทุกคนก็ปรับให้ตรงกับของผมเลยนะครับกราฟิกที่ผม setting ไว้เนี่ยก็จะเป็นแบบ very high นะครับ very high หมดเลยแบบนี้นะครับทุกคนในส่วนของกราฟิกตรงนี้นะครับทุกคนก็ไม่ต้องปรับอะไรมันก็ได้นะครับอันนี้คือปรับตามความเหมาะสมกับคอมพิวเตอร์ของทุกคนเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เอาละครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณนอยเลเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่งเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้มาให้เราได้สอนลงกันนะครับผมก็เอาละครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปหรือคอนเทนต์แบบนี้อีกในอนาคตนะครับผมโอ้โหน้ำลายกระเด็นเลย ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผม